กดให้อาจารย์แล้วเนาะนะครับสวัสดีครับคุณแอนนี่ครับ ที่นี้อ่ะมันหัวเลี้ยวหัวต่อมากนะครับ คือดูสภาพเหตุการณ์แล้วก็ ข่าวสารที่มันพลิกตลับ นะพลิกขึ้นมาเนี่ยนะครับผมว่าสำนวนไม่ น่าจะทันครับ คุณจะทำยังไงให้มันทันนะฮะ เพราะว่าทุกอย่างตอนนี้ข่าวมันกลับตาลปัตรหลายเรื่อง ลองนึกดูสิครับว่าถ้ามันเป็นไปจริงเป็นจริงตามนั้น ก็แสดงว่า สำนวนทั้งกะปิ สำนวนทั้งกะปิมันก็ผิดสิครับ ก็เมื่อไม่ใช่ลุงพลเรื่องมันปรากฏใหม่หมดเนี่ย สำนวนทั้งกะปิก็ต้องผิดหมด เสี่ยงไหมล่ะ เสี่ยงไหมที่จะเอาไปให้อัยการ นะครับเสี่ยงไหมที่จะให้อัยการในสำนวนเดิม แล้วจะมาแก้ยังไงจะมาแก้ไขยังไงฮะสำนวนเนี้ย มาเปลี่ยนบันที่ใหม่ มาเปลี่ยนชื่อ หรือจะเปลี่ยน ผู้ต้องหาใหม่เลย ถ้าเปลี่ยนผู้ต้องหาใหม่คุณต้องเขียนสำนวนใหม่ทั้งหมด นะ เรียกว่ามันไม่ทันหรอกครับ80วันน่ะ เพราะคุณจะต้องสอบสวนเพิ่มอ่ะสอบสวนเพิ่มทั้งหมด นะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้อาจจะเป็นไปได้ครับ เป็นไปได้ไหมครับว่า พนักงานสืบสวนสอบสวน ยังมั่นใจว่าลุงพลเป็นคนร้ายอยู่ ยังมั่นใจไหมฮะ ถ้ามั่นใจขนาดนั้นเนี่ย แล้วจะมาสอบสวนอะไรเพิ่ม หรือจะมาสอบสวนเพิ่มเพื่อมัดลุงพลให้แน่นอีกในสำนวน อ้าว <laughs> เมื่อกี้ผมก็พูดว่าถ้าเมื่อลุงพลไม่ผิดเนี่ย สำนวนคุณก็จะมีลุงพลเป็นคนกระทำผิดทั้งหมด มีพยานเกี่ยวกับลุงพลทั้งหมด มีการกล่าวหาลุงพลทั้งหมดอยู่ในสำนวนน่ะ ก็ต้องส่งไปมันก็ ขึ้นต้นเป็นลำไม้ไผ่ จะต้องลงท้ายด้วยอะไร นะครับ ดังนั้นมีทางเดียวครับ ปล่อยเลยครับอีก40วันปล่อยเลยครับ เอาเป็นว่า หมดเรื่องคำว่าจับลุงพล ถ้ามันเลย84วันก็หมดคำว่าจับลุงพลไม่มี การคุมขังใดๆใหม่ ไม่มีอะไรเลยไม่สามารถคุมขังเขาได้ตามกฎหมาย นะครับ เพราะว่าไม่เป็นไปตามเงื่อนไขของกฎหมายก็ต้องปล่อยตัว ปล่อยตัวในความหมายนี้ก็ ถ้ามั่นใจว่า ลุงพลยังเป็นผู้ร้ายอยู่คุณก็มาหาให้มันชัดเจนซะที่คุณขู่ ที่คนหลอกดาวหลอกคนทั้งประเทศว่า มีหลักฐานเด็ดหลักฐานเด็ดเนี่ย คุณก็มาทำให้มันเด็ดซะ แล้วไม่ต้องห่วง84วัน คุณมาทำให้มันเด็ดของคุณซะ จะมีกี่เด็ดคุณก็มาใส่ซะ จนคุณคิดว่ามันสมบูรณ์แล้วว่าจับลุงพลได้แน่เรียกว่าลุงพลมีความผิดในชั้นศาลแน่ คุณก็ส่งกันไปสิครับ เมื่อส่งกันไปเมื่อ สำนักอัยการได้พิจารณารอบคอบแล้วว่าแล้วเชื่อตามว่าลุงพลผิด สำนักอัยการหรืออัยการก็จะได้ฟ้องต่อ เมื่อฟ้องต่อก็ค่อย มาเชิญลุงพลไป ในวันจะฟ้อง เพื่อให้ทราบการเป็นผู้ต้องหาในคดีนี้แล้ว ก็ ทำตามขั้นตอนต่อไปว่า รอในการ ต่อสู้ในชั้นศาลแค่นั้นเองครับ แต่ถ้าคุณ บอกว่ามีคดีเด็ด นี่มันเลย365วันแล้วคุณยัง ไปเจออะไรเนี่ยมันเป็นทางตันอ่ะมันอธิบายไม่ได้ผมเชื่อครับว่ามันมีหลายอย่างอธิบายไม่ได้ คุณจะเผื่อยังไงอ่ะทีเนี้ย เมื่อมันอธิบายไม่ได้ คุณจะกล้าส่งสำนวนไหม นะครับ คุณจะกล้าส่งสำนวนไหม ถ้าส่งสำนวนมันต้องไปเจอด่านอัยการอีก ผมว่า84วันคุณทำไม่ทันหรอก ถ้าคุณเลื่อนในการทำสำนวนหรือเลื่อนส่งสำนวนเนี่ย คำว่าเลื่อนเนี่ย พิจารณาใหม่ทั้งหมดสอบสวนใหม่ทั้งหมดไหม เริ่มใหม่ไหม หรือว่าคุณจะมาเปลี่ยนอะไรมาเปลี่ยนอะไรอ่ะ เช่นส่งคือ365วันแล้วนะครับ เรื่องไม่ได้เกิดเมื่อวานนะหรือไม่ได้เกิดเมื่อเดือนที่แล้วนะครับมัน365วันเลยมาอีก2เดือนแล้วครับ นะ พฤษภา11พฤษภา ก็คือครบรอบ1ปี นี่จนมัน เลยมา14กรกฎาแล้วครับมันเลยมา2เดือนแล้ว มันเลยมา2เดือนแล้ว100กับ2เดือนอ่ะไอ้365วันบวก60วันเข้าไปอีก2เดือนอ่ะ นะครับ165วัน175 185 195 โอ้ย เลย 400 วันไปแล้วนะครับ แต่คุณยังไม่มีสำนวนใดๆที่แน่นเลยอ่ะ คุณไม่มีสำนวนใดๆกล่าวหาลุงพล หรือบอกว่าลุงพลเป็นคนร้าย 100% น่ะ ยังทำไม่ได้เลยครับ นี่มัน400 วันมานะครับ365 บวกอีก60นะมันก็เลย400 วันอ่ะ ในคดีเด็ดอยู่ไหนอ่ะหลักฐานเด็ดอยู่ไหนอ่ะ ถ้าหลักฐานเด็ดมีคุณไม่เลื่อนส่งสำนวนหรอกครับ มันเป็นไปตามที่ ตาชาญพูดไงฮะ มันเป็นไปตามที่ตาชาญพูดที่ว่า ถ้าจะดำเนินจับลุงพลเนี่ย ก็จะเจอทางตัน แม้คุณจะมาซิกแซกจนสามารถจับลุงพลไปได้ก็แล้วแต่ครับสุดท้ายก็เจอทางตันเหมือนเดิม ถ้าไม่ตันก็ไปหลุดในชั้นศาลอยู่ดี ใครที่มั่นใจตรงไหนที่จะจับลุงพลมั่นใจยังไงก็เตรียมระวังตัวไว้ หมายความว่า ทำยังไงจะไม่หลุดนะ ทำไงจะชนะในชั้นศาลนะ คุณต้องเดาไม่ต้องเดาแล้วคุณต้องท่องเขียนไว้หน้าเขียนไว้ ข้างฝาบ้านตัวเองเลยครับ แพ้ คือติดคุก แพ้ปุ๊บ ถูกฟ้องกลับทั้งหมดนะฮะ ในข้อหากลั่นแกล้งให้ ผู้อื่น หวังว่าจะได้รับโทษรุนแรงถึงประหารชีวิต ถึง ติดคุกตลอดชีวิตเนี่ย นี่มันร้ายแรงนะร้ายแรงนะครับกลั่นแกล้งเนี่ย นะครับ จะบอกว่าเข้าใจผิดก็ไม่ได้เพราะว่ามันใช้เวลา400วันแล้วครับ400วันนะฮะ400วัน มันควรจะมีสำนึกได้หลายตลบแล้ว เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ก็ยังเดินหน้าอยู่เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ก็ยังเดินหน้าอยู่เฮ้ยมันไม่ชัดก็ยังเดินหน้าอีก ใส่เกียร์เดินหน้าอย่างเดียวไม่มีเกียร์ถอยหลังเลย เพื่อจะเอาผิดลุงพลเนี่ย นะครับ เมื่อมาถึงตรงนี้แล้วก็ ผมถึงบอกว่าไหนๆก็ หาหลักฐานแล้วก็เปลี่ยนผู้ต้องหาได้แล้ว425 วันแล้วค่ะโอ้ขอบคุณมากครับคุณอัญชลีครับ <laughs> ที่จดบันทึกเขียนนะผมก็นึกเอาเอง <laughs> ไม่ได้เขียนนะ425 วัน 425 วันแล้วนะครับ มันไม่สามารถที่จะโอดโอยว่าผม เข้าใจผิด ผมไม่มีเวลาผมรีบ ผมจึงทำผิดพลาดไม่ได้แล้วนะครับ425 วันแล้วครับ425 วัน แล้วหลอกดาวว่ามีหลักฐานเด็ด กับไม่สามารถ ส่งสำนวนได้ ถ้าไม่ก็บอกเลยว่าถ้าไม่มีถ้าไม่ชัวร์ ถ้ามันไม่ชัดเจน 100% เนี่ย หรือ 80% ก็ไม่ชัดเจนเนี่ย ควรแขวนครับถ้าแขวนวันนั้นเนี่ย ไม่ต้องกลัวว่าจะเสียชื่อเสียงครับ มันเป็นการ ยืนยันความยุติธรรมของคุณต่างหากว่า เมื่อไม่ชัด ก็ไม่กลั่นแกล้งใครอะนะครับ เมื่อไม่ชัดก็ไม่กลั่นแกล้งใครก็ถูกแล้วครับ คุณจะได้รับการมองอย่าง ว่าคุณมีคุณธรรมอ่ะ ไม่มีอะไร ไม่มีอคติ ไม่มีอะไรคุณตรงไปตรงมาเมื่อไม่ชัดก็รายงานผู้บังคับบัญชาว่ามันไม่ชัดเจน มันเชื่อมโยงไปหาคนร้ายไม่ได้ ยกเว้นว่าพยายาม ไม่มีธงตั้งแต่แรกอ่ะ ผมเชื่อว่าน่าจะได้คนร้ายฮะ ถ้าไม่มีธงจะได้คนร้ายที่ไม่เป็นแพะ แต่ถ้าคุณมีธงคุณเสียเวลา 425 วันเพื่อจะหาว่าลุงพลทำผิดอะไรบ้าง คุณตั้งธงอันแรกก็จะหาว่าไหนลองไปหาที่ว่าลุงพลอุ้มเด็กยังไง แล้วก็คุณก็จะไปหาว่าลุงพลพาน้องไปซ่อนยังไงจนตาย แล้วคุณก็จะพยายามหาว่าลุงพลไป ทำลายหลักฐานหรือว่าไป จัดฉากศพยังไงนี่ การมีธงมันเป็นแบบนี้ครับ ไปไม่ได้ก็จะไป มีอุปสรรค ก็พยายามจะข้ามแต่อุปสรรคนั้นเป็นการเพียรพยายามที่ไม่ชอบครับ คนไม่ผิดคุณจะให้เขาไป ปรากฏได้ยังไงอ่ะ ดังนั้นนะฮะ ผมเขียนหน้าปกไว้ก็ ประมาณว่า เป็นไปตามคำพูดตาชาญแน่นะ คุณจะเจอทางตัน คุณจะเจอทางตัน แต่ถ้าคุณอยู่แถวกรุงเทพ มันจะมีคลองตัน <laughs> คุณจะไปเจอคลองตันแต่นี่ทางตันนะครับ นะ สวัสดีครับคุณ จับลุงพลถึงทางตันนะครับคุณผู้บ่าวยาเส้น <laughs> นะ นึกถึงยาเส้นบ้านนอกแล้วนะ เขาเรียกว่าฝานใช่ไหม แล้วไปตากแล้วก็มาดูดยาเส้นเนาะ เห็นสมัยผู้เฒ่าผู้แก่นะ เดี๋ยวนี้คงไม่หายากแล้วนะ ใช่ค่ะจับลุงพลหลุดนะครับคุณดาวน้อยสวัสดีครับ เหมือนหมักฮอตเดินเกมผิดพลาดใช่ครับ รอโดนกินรวบครับ รอโดนกินรวบใครกินครับ ระวังทนายตั้มจะ กินเข้าฮอต <laughs> กิน 2-3 เข้าฮอตนะครับ นะครับคุณอรไทยสวัสดีครับคุณ พี่ ภูลใช่ไหมฮะสวัสดีครับ นะครับ คุณชรีสวัสดีครับคุณอัชรีนะที่ บวกลบคูณหารมาให้นะครับ คุณติวาวันสวัสดีครับติวาวาสวัสดีครับ ภาษาบ้านๆที่เรียกว่าไปไม่เป็นแล้วค่ะ นะครับ คุณจิราทำเหมือน ตาพลไม่มีหัวใจใช่ครับ คุณขอพรจากคุณ ลุงพลแพะตัวใหญ่ <laughs> นะ คุณมาลาบอกว่าตำรวจบ่รู้จะเริ่มต้นคือตอนนี้ จะเริ่มยังไง มันไม่รู้จุดเริ่มใหม่ครับ ไอ้ที่ว่าไปไม่เป็นเนี่ยจะแก้ยังไง ถ้าพยายามจะแก้ให้ลุงพลเป็นคนร้ายชัดขึ้นเนี่ยมันแก้ไม่ได้ครับมันไม่มีลุงพล ทำไมคุณจึงติดขัดเพราะไม่มีลุงพล ถ้าจะมีคุณต้องโกหกกันเองแล้วครับ กล้าเบิกความ เท็จในชั้นศาลไหมล่ะ นะครับ คุณพลลี่สวัสดีครับ ครับคุณนินาสวัสดีครับผม คุณจิราสวัสดีครับคุณณัชชาสวัสดีครับคุณณัชชา Channel นะครับ คุณณภัสสวัสดีครับคุณอรไทย คุณอ้อนนะครับ คุณโอปอ โอซิล นะครับคุณย่า คุณรพีพร นะครับ คุณขอพรคุณ ทัชตะสวัสดีครับทุกท่านนะครับคุณลำไยคุณสมัยคุณน้อยนะครับ คุณศักดิเดชนะครับ คุณโอ๊ตสวัสดีครับคุณโอ๊ตนะครับ วันนี้แอดมินต้อง ยังไม่ตื่นแน่ๆนะสวัสดีคุณโอ๊ตครับ ได้ มาสวัสดีท่านทุกคนแล้วเนาะคุณเครือวันสิงห์เสน่ห์สวัสดีครับคุณแสวงสวัสดีครับ คุณหยงเกวรินสวัสดีครับต้องสู้ถึงจะชนะ <laughs> สวัสดีครับแหมฟังชื่อแล้ว มันมีกำลังใจนะคุณนายนาสวัสดีครับ คุณธนพรสวัสดีครับ คุณเฟื่องระดาสวัสดีครับคุณตัน คุณอิชิตัน <laughs> ไม่ใช่นะคุณตันนะคุณสวัสดีครับ นะครับ คุณมะลิ สวัสดีครับ นะ สวัสดีครับน้องโอ๊ตนะครับคุณศักดิ์ชัยคุณสิทธิชัย <laughs> สื่อจำลองเหตุการณ์มากเกินไป คือสร้าง มันเป็นเหมือนสมคบคิดครับ แล้วก็โฆษณาชวนเชื่อ สื่อจะถนัดในการโฆษณาชวนเชื่อครับ เป็นตุเป็นตะนะครับ คุณสวัยสวัสดีครับคุณของแท้สวยๆสวัสดีครับ อาจารย์วิเคราะห์ถูกต้องละ ขอบคุณมากครับคุณคอนสวัสดีครับ ดังนั้นน่ะแม่นะ เราก็จับตาดูความวุ่นวายนะ ของสำนวนครับ ความวุ่นวายของสำนวน ถ้าเชื่อคน เชื่อตาชาญแต่แรกเชื่อใครๆรู้ปริศนาบ้างอย่าไปดึงดันอย่าไปคิดว่าตนเนี่ยเท่านั้นจริงสิ่งอื่นเปล่าอย่าคิดอย่างนี้นะฮะ พวกตนเท่านั้นจริงคนอื่นเปล่าสิ่งอื่นเปล่าเนี่ยเป็นแบบนี้แหละครับ จริงอยู่ครับ ผมเชื่อว่าขบวนการนี้มีปัญหาตั้งแต่แรกครับ มันมีปัญหาตั้งแต่ มันมีอคติ มาไวเกินไป เรื่องนี้มีอคติมาสอดแทรก มาแทรกไวเกินไป นะครับ มันจึงทำให้เบนเข็มผิดเลย มุ่งเข็มผิด ก็คือมันมีธงนี่แหละครับทำให้มุ่งเข็มผิด ลองคิดดูนะครับถ้าข้างล่างเขามุ่งเข็มผิดนะ เช่นมีอะไรบางอย่างมุ่งเข็มผิดเช่นมีประโยชน์เกื้อกูลกันเรื่องข้าวบ้างอะไรบ้างเนี่ย ตอบแทนผลประโยชน์กันสมมุตินะอันนี้ผมสมมุติดูนะ แล้วคนข้างล่าง ก็บอกว่าเจ้าหน้าที่ชุดใหม่ไปไม่ใช่หรือ หรือมาเอาสำนวนเดิมมาเป็นเหมือนเดิมก็ต้องไปเหมือนเดิมนะครับ ถ้าคุณ ยังมีธงนำอยู่คือลุงพล จะเปลี่ยน10ชุดก็เหมือนเดิมครับ ไม่แปลกหรอกครับ1 ปีจึงคาราคาซังอยู่1 ปีจึงไม่คืบหน้าจนทำให้หลุดจาก1 ปี365วันที่กฎหมายเขียนระเบียบไว้ว่าถ้า หา สืบสวนสอบสวนใน1 ปีคดีอุกฉกรรจ์เนี่ย ครบ1 ปีต้องรายงานเพื่อ แจ้งให้ทราบว่าเพราะอะไรแล้วก็จะแขวนหรือไม่แขวน365 วันบวกอีก6 เดือน บวกอีก60 กว่าวัน60 วันเนี่ย ก็เป็น425 วันที่คุณอัญชลีบอกไว้ นี่คือการจะจับลุงพลใช้เวลาหาว่าใครฆ่าน้องไม่ได้หาว่าใครฆ่าน้องครับ หาว่าลุงพลฆ่าน้อง อย่างไรอ่ะ ต้องพูดตรงๆแบบนี้แหละครับ400 กว่าวันคุณแค่หาว่าลุงพลฆ่าน้องยังไงอ่ะ นี่คือความล้มเหลว คุณไม่มีประเด็นคนอื่นเลยคุณต้องสร้างประเด็นไว้หลายๆอย่าง ถ้าเป็นเด็กไม่ใช่ประเด็นชู้สาวแน่ตัดออก แล้วผู้ตายไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยตัดออกว่า จะไปตั้งข้อหาด้วยการยึด ผู้ตายเป็นหลักไม่ได้ เพราะผู้ตาย อายุน้อยไป มันต้องเกี่ยวกับเรื่องอื่น ต้องหาผู้กระทำผิด แรงจูงใจก็ยากแล้วครับแรงจูงใจไม่มีก็เอาเป็นว่าไปหาวิธีอื่น เพราะตั้งธงว่าจะจูงใจอะไรก็ไม่สำคัญแล้วแต่มีเหตุทำให้เด็กตาย จึงมาหาว่าเป็นใครให้ได้ นะครับ ก็เลยตั้งข้อหาพรากผู้เยาว์นะครับ เอาไปไว้แล้วทอดทิ้งเดินออกมา <laughs> นะครับ จนให้น้องตาย แทนที่จะบอกว่าเจตนานะ ถ้าอ้างว่ามีคนอุ้มไปไว้ที่หนึ่งที่ใดแล้วเดินออกมาเนี่ย ทำไมคุณไม่ใส่ข้อหาคนนั้นว่ามีเจตนา มันต้องมีเจตนาสิถ้าอย่างนั้นอ่ะคือไปทิ้งไว้อ่ะไม่ให้กินข้าวกินปลา สมมุตินะ เพราะว่าเราวิเคราะห์ในบ้านแล้วอ่ะมันไม่ใช่คนอื่น เพราะเราวิเคราะห์ เหตุเกิดในบ้านแล้วมันไม่ใช่คนอื่น จากคำพูดของ3ครอบครัว4ครอบครัวเราก็พอรู้แล้วว่า มันไม่มีใครไปอุ้ม มันไม่มีใครไปอุ้ม ไม่มีคนอื่นไปอุ้ม นะครับ ก็ละไว้ก่อน นะ รู้แค่นี้พอนะครับ แล้วเราค่อยติดตามข่าวสารว่า ใครอะไรมันจะสื่อไปถึงคนที่เราคิด มันต้องมีสักวันครับ ผมเชื่อว่ามีสักวันมันจะเริ่มขยับขยับขยับเข้าไป นะครับ คุณสมัยพลคุณไมเซตสวัสดีครับ